โอเด้งชายผู้ควรค่าแก่การยกย่อง ในตอนแรกที่เคนเอมอนพูดถึงโอเด้งผู้เป็นนายของเขาว่าเก่งแบบนู้นแบบนี้ เป็นชายที่สุดยอดที่สุด และตัวของเขาก็ต้องการที่จะล้างแค้นให้กับโอเด้งผู้เป็นนายของเขาที่ถูกไคโดกับโอโรจิจัดการ ในตอนแรกที่ได้ดูก็คิดว่าโอเด้งเป็นคนแบบไหนกัน ทำไมเนื้อเรื่องถึงปูบทมาให้เขาแบบเวอร์จัง เวอร์อย่างเดียวไม่พอ ในระหว่างที่เนื้อเรื่องได้ดำเนินไป ตั้งแต่พวกลูฟี่ได้เจอกับเคนเอมอนจนมาถึงภาควาโนะระหว่างนี้ก็มีการพูดถึงโอเด้งอยู่เป็นช่วงๆ จากปากของเคนเอมอนก็บอกว่านายของเขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็น่าติดตามไปด้วยที่สุด ไม่ว่ายังไงตัวของเขาก็ต้องการล้างแค้นให้นายของเขาให้ได้ จากปากของโมโมโนสุเกะที่เป็นลูกชายของโอเด้งก็ได้บอกว่าพ่อของเขาเป็นชายที่น่านับถือที่สุด มันก็มีแต่คำพวกนี้วนๆซ้ำๆไป จนผมก็คิดว่าโอเด้งต้องเป็นคนแบบไหนกัน แข็งแกร่งแบบไหน น่านับถือยังไง ทำไมมีแต่คนที่อวยในตัวของโอเด้ง หลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็ได้เปิดเผยในส่วนเรื่องราวของโอเด้ง แล้วก็การได้เจอกับผู้ติดตามทั้งเก้าของเขา หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเก้าปอกดาบแดง ตั้งแต่ตอนที่เขาได้เกิดมาชีวิตวัยเด็กโตมายังไง มีวีรกรรมอะไรบ้าง เป็นตัวป่วนแบบนู้นแบบนี้ วีรกรรมของโอเด้งตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดจนถึงอายุสิบแปดปี อายุไม่ถึงขวบดีก็เหวี่ยงแม่นมกระเด็นกระดอนข้ามห้องไป ในตอนที่โอเด้งอายุสองขวบ สามารถวิ่งเร็วจนจับกระต่ายได้สองตัวพร้อมกัน ในตอนที่โอเด้งอายุสี่ขวบ สามารถยกก้อนหินยักษ์ขว้างใส่หมีจนหมีแบนไปเลย ในตอนที่เขามีอายุหกขวบ ชอบไปเที่ยวย่านโคมแดง แล้วนำงบหลวงไปถลุงอย่างเมามัน ในตอนแปดขวบ ดื่มเหล้าจนเมาและมีเรื่องกับนักพนัน จนเป็นเรื่องราวใหญ่โต อายุเก้าขวบ มีชื่ออยู่ในบัญชีดำของแก๊งยากุซ่า จนถูกห้ามเข้าบ่อน แต่โอเด้งไม่ยอมเลยเผาบ่อนทิ้ง แล้วก็หาเรื่องกับพวกยากุซ่าจนโดนจับข้อหาก่อความรุนแรง ในตอนที่เขามีอายุสิบขวบ ถูกจับไปชดใช้โทษในโรงตัดหิน แล้วก็แสดงความเทพจนขึ้นเป็นหัวหน้าช่างหินได้สำเร็จ ในตอนที่เขามีอายุสิบสี่ปี หลังจากออกจากคุกเมืองหลวงบุปผาเกิดความแห้งแล้งอย่างหนัก โอเด้งที่เห็นดังนั้นจึงเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำเข้ามาที่เมืองหลวงจนเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่เมืองหลวงบุปผาแทน การแก้ไขความแห้งแล้งตามแบบฉบับของโอเด้งทำให้โอเด้งโดนหมายจับอีกรอบ แต่คราวนี้โอเด้งใช้ทางน้ำหนีออกทะเล และเรือก็ล่มในเวลาต่อมา ในตอนที่เขามีอายุสิบห้าปี ไปยึดวัดโดยการข่มขู่เจ้าอาวาสและใช้วัดเป็นที่ซ่อนพร้อมกับเปิดฮาเร็มกับสาวๆ ที่เขาไปลักพาตัวมาจากเมืองหลวงบุปผา แถมสาวๆทุกคนก็เต็มใจอยู่กับโอเด้งที่วัดนั้น เหล่าพ่อของผู้หญิง สามีและแฟนๆของผู้หญิงเหล่านั้นเดือดมาก เลยพาเหล่าซามูไรที่แข็งแกร่งมาจัดการกับโอเด้งที่วัดจนกลายเป็นศึกฮาเร็มอันโด่งดัง และสุดท้ายตระกูลเฮียวโกโร่ก็เข้ามาเป็นคนห้ามศึกในครั้งนี้ ในตอนที่เขามีอายุสิบแปดปีก่อปัญหามากมายไม่รู้จบจนโดนพ่ออย่างโคสุกิซุกิยากิตัดพ่อตัดลูก และก่อคดีเทพภูเขาอันโด่งดังโดยการเป็นคนแก้ปัญหาได้ ซึ่งโอเด้งเท่ มากๆ หลังจากคดีนี้โอเด้งได้เดินทางออกจากเมืองหลวง ว่ากันว่ามีคนที่อยากจะขอติดตามโอเด้งไปแบบคิเนมอนและเดนจิโร่มากมาย จนก้าวขาไปก้าวหนึ่งแต่ต้องยั้งใจไว้ จนทำให้เมืองหลวงเอียงไปเลยนิดนึง ตลอดอายุ สิบแปด ปีของโอเด้งเขาพยายามหนีออกจากวาโนะถึง สามสิบแปด ครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะโอเด้งมีฝีมือในการเดินเรือที่ห่วยแตกมาก หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปยังแคว้นคุริเพื่อจัดการกับอาชูร่าโดจิ และเปลี่ยนแปลงแคว้นคุริที่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนให้กลายเป็นบ้านที่คนอาศัยอยู่ได้ ในตอนที่เขามีอายุ ยี่สิบ ปีได้เป็นไดเมียวแห่งแคว้นคุริ และหลังจากนั้นเรื่องราวของโอเด้งก็คือตำนาน แต่ว่าในส่วนนี้ผมก็ยังคิดว่ามันยังไม่ค่อยว้าวพอ เรื่องที่ผมชอบที่แล้วก็ยกย่องโอเด้งที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่เรื่องที่โอเด้งยอมทำตามโอโรจิ โดยการออกมาเต้นบ้าๆบอๆทำตัวเพี้ยนๆอยู่หน้าปราสาทสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าโอโรจิมันจับพวกประชาชนเป็นตัวประกัน โอโรจิมันได้บอกว่าถ้าโอเด้งยอมทำตามที่มันบอกก็จะยอมปล่อยประชาชนไป และจะขับไล่กลุ่มโจรสลัดของไคโดออกไปจากวาโนะด้วย หลังจากนั้นโอเด้งก็ออกมาเต้นทำตัวเพี้ยนๆอยู่หน้าปราสาทนั้นมาตลอด ห้า ปี เรื่องนี้สำหรับผมแล้วมันสุดยอดมาก คนอย่างโอเด้งยอมทำอะไรแบบนี้เพื่ออยากให้ทุกคนปลอดภัย แล้วเรื่องนี้โอเด้งไม่เคยบอกใครเลยแม้แต่คนเดียว แม้แต่คนในครอบครัวเขาก็ไม่เคยบอก เขายอมแบกรับทุกสิ่งไว้คนเดียว และอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่โอเด้งและเก้าปอกดาบแดงถูกตัดสินโทษให้ถูกต้มในบ่อน้ำมันที่เดือด แต่โอเด้งก็เลือกที่จะเป็นคนไปอยู่ในบ่อน้ำมันนั้นคนเดียว แล้วแบกพวกเก้าปอกดาบแดงเอาไว้ ถ้าโอเด้งสามารถอยู่ในนั้นได้ตามเวลาที่กำหนด โอโรจิต้องปล่อยพวกเก้าปอกดาบแดงไป แต่สุดท้ายแล้วโอโรจิก็ไม่ทำตามคำพูด ฉากนี้ถือเป็นฉากที่ผมชื่นชมโอเด้งจากใจจริง และไม่แปลกเลยว่าทำไมพวกเก้าปอกดาบแดงถึงรักและเคารพในตัวโอเด้งขนาดนี้ แม้จะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว แต่การกระทำของโอเด้งก็ส่งผลต่อคนในยุคปัจจุบัน เจตจำนงของเขาได้ถูกส่งต่อมาสู่พวกเก้าปอกดาบแดง ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกสาวของไคโด